โรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 จากพื้นที่ 41 ไร่ จำนวนนักเรียน 2,903 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนจำนวน 203 ท่าน จากรุ่นต่อรุ่น จากอดีตสู่ปัจจุบัน ผ่านการบริหารงานจากผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วกว่า 14 ท่าน และในปัจจุบันบริหารงานโรงเรียนภายใต้การนำของนายนพรัตน์ทองแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบคนปัจจุบัน ได้สานต่อเจตนารมณ์จากการบริหารงานโรงเรียนของผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านที่ผ่านมา ส่งผลให้คุณภาพการศึกษาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเห็นได้ชัดจากด้านหลักสูตร โรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบได้จัดทำโครงสร้างหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรโรงเรียน World Class Standard School โดยตอบสนองความต้องการและศักยภาพของผู้เรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดการจัดการเรียนการสอนจำนวน 36 ห้องเรียน โดยแยกออกเป็น 3 โปรแกรม ซึ่งประกอบด้วย ห้องเรียนปกติจำนวน 27 ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษทางวิชาการมุ่งสู่เตรียมทหาร Pre-Cadet Gifted Program จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Gifted จำนวน 8 ห้องเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แยกออกเป็น 4 โปรแกรม จำนวน 36 ห้องเรียน ซึ่งประกอบด้วย ห้องเรียนปกติจำนวน 27 ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษทางวิชาการมุ่งสู่เตรียมทหาร Pre-Cadet Gifted Program จำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Gifted Program จำนวน 5 ห้องเรียน ห้องเรียนโครงการสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ภายในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย วมว. จำนวน 3 ห้องเรียน จากผลการจัดการศึกษาตามหลักสูตรดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเต็ม 100 คะแนนต่อเนื่อง 2 ปีการศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา 2560 มีจำนวน 2 คนในระดับชั้นม.ปลาย และในปีการศึกษา 2561 จำนวน 4 คน ซึ่งแบ่งเป็นม.ต้น 2 คน และม.ปลาย 2 คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ในระดับชั้นม.3 ปีการศึกษา 2561 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2560 จำนวน 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ และสูงกว่าระดับประเทศ 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตในระดับชั้นม.6 ปีการศึกษา 2561 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2560 จำนวน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ การพัฒนาและการขับเคลื่อน ให้เกิดโครงการสวนสวยโรงเรียนงาม ทางโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ ได้มีกระบวนการในการดำเนินการ โดยแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบให้แต่ละห้องเรียน ทั้งหมด 72 ห้องเรียน โดยมีเป้าหมายดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีความตระหนักเห็นความสำคัญ และรักในสถาบันการศึกษาของตนเอง 2. เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อชุมชน 3. เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาที่น่าอยู่ น่าเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมสะอาด สวยงาม และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ด้านความสำเร็จในการพัฒนาสู่การประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน โรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกระดับ ซึ่งถือว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ โดยโรงเรียนมีการจัดการศึกษาดี นักเรียนมีผลการเรียนดี โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และประสบผลสำเร็จ การพัฒนาองค์กร บุคลากร มีประสิทธิภาพ ผู้ปกครอง ชุมชน ศิษย์เก่า ภาคีเครือข่าย เกิดความรัก และความภาคภูมิใจในสถานศึกษาที่ทรงเกียรติ ส่งผลให้ โรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนพระราชทาน ในระดับจังหวัด และเข้ารับการประเมินโรงเรียนพระราชทานในระดับประเทศ ผลงานดีเด่นระดับนานาชาติ และระดับชาติ รางวัลเหรียญทองการแข่งขัน การประกวดนวัตกรรม ในงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ประเทศมาเลเซีย ประจำปี 2018 รางวัลเหรียญทองแดง การนำเสนอผลงาน โครงงานคณิตศาสตร์ ในงานประชุมวิชาการนานาชาติ Asia Pacific Conference of Young Scientists 2017 ณ ประเทศเนปาล รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน นักวางแผนเมืองนิเวศ ศูนย์ภูมิศาสตร์สารสนเทศ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี 2560 ได้รับสิทธิ์ให้ไปศึกษาดูงาน สาธารณรัฐเกาหลีใต้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงาน Smart Bicycle for Smart Health การประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์ บริษัทไทยบิสโตนประเทศไทย ประจำปี 2560 โรงเรียนมีการจัดทำ MOU กับโรงเรียนมัธยมศึกษาประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2557 จนกระทั่งถึงปีปัจจุบัน รางวัลรองชนะเลิศการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ระดับชาติจัดโดยสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยประจำปี 2560 เหรียญทองการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์งาน Science Art Forum 2017 ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น รางวัลเหรียญเงิน 6 รายการ เหรียญทองแดง 8 รายการ ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ในงาน Science Art Forum 2018 ณ โรงแรมหันษา JB หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นทูตเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมของโครงการ Genesis 2018 Science and Technology Exchange ที่โตเกียวและฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น รางวัลชนะเลิศโครงงานสเต็มม.ปลาย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2560 นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนณประเทศญี่ปุ่นจำนวน 3 คน ตัวแทนนักเรียนได้รับคัดเลือกเข้าบันทึกเทปในรายการสมรภูมิไอเดีย ตอน Open Your Science ภายใต้การสนับสนุนขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กำหนดออกอากาศในวันที่ 14 เมษายน 2561 ช่อง 28 SD รางวัลชนะเลิศการแข่งขันพัฒนาเว็บไซต์ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเขียนโปรแกรมในงาน Computer Academic Championship 2019 จัดโดยคณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันพัฒนาทักษะช่างคอมตัวจิ๋ว รายการแข่งขันพัฒนาเว็บไซต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น Engineering Technology Day 2018 จัดโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นักเรียนมีผลการสอบแข่งขันโครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน.ปี 2559 จำนวน 26 คน ปี 2560 จำนวน 22 คน และปี 2561 จำนวน 53 คน รางวัลจากการแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติประจำปีการศึกษา 2561 จำนวนทั้งหมด 111 รายการ ชนะเลิศ 3 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 1 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 3 รายการ ซึ่งแบ่งเป็นเหรียญรางวัลได้ดังนี้ เหรียญทอง 72 เหรียญ เหรียญเงิน 18 เหรียญ เหรียญทองแดง 13 เหรียญ และเข้าร่วมอีก 8 รายการ นักเรียนห้องโครงการพิเศษ สอบเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์จำนวน 3 คน โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำนวน 1 คน และนอกจากนั้นยังได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงภายในประเทศอีกเป็นจำนวนมาก